ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ช่องเทนะคะกับเกม Fae Farm นะคะ วันนี้ในที่สุดนะคะหนูก็ทำเนื้อหาการเจาะลึกเรื่องของการทำดอกไม้นะคะ แล้วก็ breed ออกมาแบบข้อมูลที่ละเอียดละเอียดนะคะ ให้ทุกคนได้เอ่อเผื่อคนที่ยังไม่รู้เนี่ยจะได้รู้นะคะว่าทำยังไงกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูหน่อยนะคะ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆออกมา ให้ทุกคนได้ดูนะคะ จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลย อย่างน้อยก็คนละหนึ่งไลค์นะคะ ก่อนจะไปดูกัน ก็ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะว่าเกม Fae Farm เนี่ยเรื่องของการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ breed ทำสีดอกไม้ออกมาใหม่ๆเนี่ยมันแตกต่างจากเกมอื่น เพราะว่ามันมีสีเยอะนะคะ แล้วก็แบบหลายสายพันธุ์นะคะ ทีนี้หนูจะมาบอกอย่างแรกเลยนะคะ เอาเป็นข้อๆเลยละกันนะคะ จะได้ชัดเจนนะคะ ข้อแรกค่ะ เรื่องของดอกไม้กับฤดูนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยหนูค่อนข้างกังวลนะคะ ว่าเฮ้ยเรา breed ดอกไม้อยู่ดีๆอย่างเงี้ยแบบเปลี่ยนฤดูดอกไม้มันจะเหี่ยวหมดไหมนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าน้องไม่เหี่ยวเลยนะคะ ก็ถึงแม้ว่าตัวต้นไม้นะคะ พวกผักต่างๆ มันจะเหี่ยวลงไปนะคะ แต่ว่าน้องดอกไม้เนี่ยก็จะไม่เหี่ยวไปตามฤดูกาลนะคะ ก็สามารถที่จะผสมสีนะคะ ข้ามปี ข้ามเดือน ข้ามฤดูกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ ข้อมูลของดอกไม้ข้อที่สองนะคะ พันธุ์ของดอกไม้นะคะ มีอะไรบ้างมีกี่สีนะคะ ทั้งหมดจะมีหกสายพันธุ์นะคะ และแต่ละสายพันธุ์ก็มีสีของตัวเองนะคะ ก็คือจะมีดอกกุหลาบนะคะ ดอกลิลลี่นะคะ ดอกทิวลิป ดอกไฮยาซินนะคะ ดอกซินเนีย แล้วก็ไทลิเลียมนะคะเอ่อแล้วก็แต่ละสายพันธุ์นะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ในสีที่เป็นแบบเดียวกันนะทุกคนค่ะ ในการเริ่มการที่จะ breed ตัวสีนะคะ ทุกคนสามารถมาดูที่ตัวหนังสือนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงเมนูของเรานะคะ เอามาแนกนะคะ ก็มาดูที่ flower ตรงนี้ได้นะคะ ในแต่ละตัวเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลอยู่นะ มันจะดูตรงที่ว่าเนี่ย a flower with two yellow gene นะคะ เรื่องของยีนสีเนี่ยก็จะเป็นการอธิบายในข้อถัดไปนะคะ ทุกคนสามารถมาดูการจะได้สีนี้ต้องมียีนสีอะไรบ้างจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ปลดล็อกแต่ก็มีข้อมูลบอกอยู่นะคะ ทุกสีทุกแบบเลย แต่ส่วนมากในแบบเรื่องสีเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันหมดนะคะ ซึ่งแตกต่างกันแค่เรื่องสายพันธุ์ค่ะ ทั้งหมดนะคะที่จะออกมาทั้งหมดก็คือจะมี เจ็ดสิบสอง แบบนะคะ ในทั้งหมดทุกพันธุ์ทุกสีค่ะ ข้อที่สามนะคะ รูปแบบการวางนะคะ ดอกไม้ที่ผสมนะคะรูปแบบการวางนะคะ หนูจะวางเป็นแบบนี้นะคะ สาม ช่องนะคะ เป็นการเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้ยีนดอกไม้นะคะที่ออกมานะคะ อาจจะมีบางอันที่ไม่ได้เปลี่ยนสี แล้วก็มีบางอันที่เปลี่ยนสีไปนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็เป็นลิลลี่ขาวนะคะ ดอกกุหลาบแดงจะได้เป็นดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ หรือว่าจะเป็นอ่าออกมานะคะ เป็นลิลลี่สีชมพูนะคะ จะมี ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกมาแบบนี้นะ แต่ออกมาเป็นสีชมพูแน่นอน แต่ว่าอาจจะเป็นดอกกุหลาบหรือดอกลิลลี่ก็ได้นะคะ ส่วนอันที่มันไม่ได้เปลี่ยนสีนะคะ เวลา breed ออกมานะคะ เราจะได้ตัวที่เป็นดอกของอ่าอาจจะเป็น ยกตัวอย่างเช่นหนูใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวดอกซินเนียแล้วก็ลิลลี่นะคะ สีขาว มันจะออกมาเป็นตัวดอกซินเนียสีที่มียีน สีขาวกับสีเขียวนะ ซึ่งตรงนี้มันยังไม่เปลี่ยนสีนะคะ ทุกคนอาจจะงง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องเอาดอกที่มีการเปลี่ยนสียีนแล้วเนี่ยเอาไปทำการผสมกับสีอื่นค่ะ แล้วก็หนูแนะนำอีกเรื่องนึงนะคะ เป็นทริคก็คือการที่เราวางสามช่องแบบนี้นะเดี๋ยวหนูจะทำให้ดูนะคะ ถ้าสมมติว่าหนูอยากจะบรีดตัวดอกซินเนียเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ หนูก็อาจจะวางตัวซินเนียตัวนี้นะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบสีแดงอย่างนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ จะมีโอกาสได้ดอกซินเนียนะคะ สีแดงสองยีน หรือไม่ก็ออกดอกอ่าซินเนียที่มีสองยีนเขียวแดงแบบนี้อีก หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่าดอกกุหลาบที่มีสีแดงและสีเขียวนะคะ ออกมาตรงกลาง ซึ่งตรงนี้เนี่ยหนูลองทำแล้วนะคะ แล้วก็มันก็ออกมาจริงๆ แต่ว่าการออกเมล็ดตรงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบใช้เวลานะคะ มันอาจจะออกหรือไม่ออกก็ได้ไงนะคะ สิ่งที่หนูทำก็คือเป็นการวางนะคะ ในพื้นที่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หนูจะแนะนำอันนี้เป็นเทคนิคที่หนูเจอมากับตัวด้วยกันแบบว่า <laughs> บรีดดอกไม้นะคะ ทั้งปีทั้งชาตินะคะ สองปีที่ทำมานะคะ ก็หนูจะวางแบบนี้ใช่ไหมสมมติว่าเป้าหมายหนูคือดอกซินเนียสีแดงสดนะคะ ที่มีสองยีนนะคะ หนูจะใช้ตัวดอกกุหลาบสีแดงนะคะ แล้วก็ดอกซินเนียเขียวแดงที่มียีนนะคะ แล้วก็อาจจะอ่าเพิ่มนึบตรงนี้อีกช่องหนึ่งนะคะ ก็คือมันจะสามารถออกทางนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นทางนี้ จริงๆแล้วเนี่ยการบรีดสีของดอกไม้เนี่ยมันจะสามารถออกได้รอบตัว แล้วก็เป็นแนวทะแยงมุมนะทุกคนนะคะ สมมติว่าถึงแม้ว่าหนูจะวางซินเนียกับดอกกุหลาบใกล้กันแบบนี้ก็ยังสามารถที่จะมีโอกาสออกเมล็ดออกมาได้นะทุกคนค่ะ คือมันสามารถที่จะผสมได้รอบตัวเลยนะคะ หรือจะเป็นแนวทะแยงนะคะ สมมติว่าหนูวางดอกซินเนียตรงนี้ แล้วก็มีดอกกุหลาบตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะออกตรงกลางนี้ได้เหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะออกมาได้เหมือนกัน อ่ะ หนูลองทำดูนะคะ แล้วดูว่าพรุ่งนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะ หนูจะเพิ่มโอกาสในการที่จะออกดอกกุหลาบสีเขียวด้วยนะคะ ด้วยการหาดอกกุหลาบที่มียีนสีเขียวนี่นะคะ มาวางไว้ การทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราเพิ่มโอกาสนะคะ ในการออกเมล็ดต่อไปได้นะคะ มาลองดูพรุ่งนี้กัน วันต่อมายังไม่ได้นะคะ ยังมืดๆอยู่ โอเค มาถึงวันต่อมานะคะ ก็มีเมล็ดออกมานะคะ มาลองดูกันจะได้อะไรนะคะ นี่จะได้เป็นสีไฮยาซินเขียวแดงนะคะ ซึ่งเป็นสีเดิมนะทุกคน แล้วมันก็ออกเมล็ดอีกเมล็ดนะคะ เป็นสองอันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมันสามารถที่จะเดี๋ยวหนูวางให้ดู ก็คือมันสามารถที่จะออกแบบรอบตัวทุกคน หนูวางดูนะ คือสมมุติเวลาเราวางอาจจะวางแบบนี้ อ่าหนูลองดูนะนะคะ มันสามารถออกได้ได้แบบว่ารอบตัวมันเลยนะคะ คือสามคูณสามมันอยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะสามารถที่จะผสมได้รอบตัวมันเลย แล้วแต่โอกาสว่าจะออกตรงไหนนะ ซึ่งเมล็ดมันก็จะออกตรงนี้นะคะ ช่องว่างระหว่างกันนะคะ บางทีหนูจะวางแบบนี้นะ เพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดียิ่งขึ้นนะคะ เผื่อว่ามันจะมีเมล็ดออกมาแบบว่ามีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองดูกันต่อไป นี่นะคะ อย่างน้อยเนี่ยการที่บีดออกมาเนี่ยมันจะออกมาสองเมล็ดนะคะ รอบตัวมัน อ่า อันนี้เราก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ลบไป รีมูฟไปนะคะ ก็คือหนูหมายความว่าตัวที่เราอยากจะ breed ออกมาเนี่ยมันสามารถผสมได้ในทุกระดับนะคะ ก็คือรอบตัวมันเลยนะ จะเป็นแนวทะแยงแนวแบบว่าสองใกล้กันนะคะ แต่ว่าต้องมีที่ว่างนะคะ ต้องมีที่ว่างตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มันจะออกมาได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นแนวทะแยงนะคะ อย่างเช่นวางตรงนี้ก็อาจจะผสมกับดอกไม้ดอกกุหลาบดอกนี้ได้เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าข้อเสียในการทำแบบนี้ก็คือมันจะไม่สามารถที่จะได้ความแน่นอนได้นะคะ คือสมมติว่าหนูวางวางแบบว่าเป็นดอกแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะใช้เวลา สองสาม วัน แต่ว่ามันก็จะได้แน่นอนก็คือจะได้เป็นสองพันนี้นะคะ ไม่สีเขียวก็สีแดงนะคะ ก็คือแบบนี้ ถ้าเราวางหลายๆหลายๆสีเนี่ยก็อาจจะออกมาหลายๆแบบพันนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ control ไม่ได้นะคะ แต่ว่าหนูชอบที่จะวางแบบว่าหลายๆสีเข้าด้วยกันนะคะ มันจะทำให้เราได้สีออกมาใหม่ๆนะคะ แบบเรียกว่าได้ได้แบบได้แบบบังเอิญนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องการที่จะ breed สีออกมาได้นะคะ หนูจะยกตัวอย่างนะคะ เป็นสีบานเย็นนะคะ ที่จะเป็นดอกซินเนียเนี่ย ดอกซินเนียเนี่ยเขาจะเป็นตัวสีเขียวยีนสองอันแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะทำยังไงให้ได้ดอกซินเนียที่มีตัวยีนสีบานเย็นทั้งสองอันนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย หนูจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะ หมายความว่านะคะ อย่างแรกเราจะต้องอ่าใช้ดอกซินเนีย แล้วก็ดอกที่มียีนสีบานเย็นก็คือดอกไอริเทียมนะคะ มาบวกกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีโอกาสได้ออกมาเป็นสีดำนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะได้เป็นดอกสีใหม่แล้วนะคะ เป็นดอกสีดำนะคะ หรือจะเป็นพันธุ์ซินเนีย หรือว่าจะเป็นพันธุ์ไอริเทียมนะคะ มันจะออกมา ห้าสิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ ส่วนต่อมานะคะ เราก็จะเอาดอกซินเนียนะคะ ที่มียีนสีชมพูเนี่ยไปผสมกับดอกไอริเทียมนะคะ ที่มีสียีนสีบานเย็นเนี่ยสองสีก็จะมีโอกาสที่จะได้ตัวดอกซินเนียที่เป็นยีนสีบานเย็นค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโอกาสออกมานะคะ เป็นแบบอ่าเรียกได้ว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนูไม่ขอแบบว่าแน่แน่นอนนะ แต่ว่ามันจะออกมาได้สีนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็เรื่องต่อมานะคะ ที่ว่าทำยังไงใช้ดอกไหนบ้างนะคะ ในการที่จะได้ดอกซินเนียสีบานเย็นบ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ จะใช้ซินเนียสีดำนะคะ กับมาเจนเอ่อกับไอริเทียมสีบานเย็นยีนสองอันนะคะ ตามรูปอาจจะออกมาได้ตัวนี้ซินเนียสีบานเย็นนะคะสองยีน หรือว่าจะเอาสีดำมาบอกสีดำนะคะ สีดำของซินเนียแล้วก็สีดำของไอริเทียมนะคะ ก็จะอาจจะออกมา นะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็อาจจะเอาสีดำของซินเนียนะคะ ที่มียีนสีชมพูนะคะ มาบวกกันนะคะ ตรงเนี้ยมันจะได้ออกมาเป็นสองสีนะคะ คือความเป็นไปได้ของอันข้างล่างเนี้ยจะออกมาได้สองสีนะคะ ก็คืออาจจะออกมาได้เป็นสีซินเนียนะคะ สีมาเจนต้าสองยีน หรือว่าเป็นซินเนียสีเขียวนะคะ หรืออาจจะออกเป็นสีดำเพิ่มอีกหนึ่งดอกก็เป็นไปได้นะคะ ประมาณนี้นะทุกคนเห็นกันชัดไหมนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เรื่องนี้ถ้าให้ทำความเข้าใจง่ายๆนะคะ คือยีนของสีดอกไม้เนี่ยสามารถดูได้ที่ในหนังสือที่หนูเคยบอกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือไปดูว่าตัวสีนี้เนี่ยเขาใช้นะคะสีอะไรบ้างนะคะ ในยีนนะคะ อย่างเช่นสีดำก็ต้องใช้สีมาเจนต้านะคะ แล้วก็สีเขียวในการผสมก็จะออกมาสีดำนะคะ ในทุกพันธุ์ดอกไม้เลยนะคะ ภาพที่หนูขึ้นเป็นตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นหลักการนะคะ ในการผสมดอกไม้ในทุกสี แล้วก็ในทุกพันธุ์นะคะ มันจะเป็นเหมือนกันหมดนะคะ อันนี้หนูยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างโดยใช้ดอกซินเนียนะคะ ประมาณนี้ทุกคนพอเข้าใจหนูไหม <laughs> เรื่องการวางดอกไม้นะคะ ในหลายๆทิศทางแบบนี้หนูก็ได้สีแปลกๆออกมาบ่อยนะคะ ก็เผื่อว่าใครขี้เกียจรอนะคะ ก็แนะนำลองดูนะคะ ว่าอาจจะได้แบบว่าสีใหม่ๆออกมาได้เหมือนกันนะคะ อันอาจจะวางขอสีเขียวนะคะ วางกับดอกไม้สีกุหลาบนะคะ นี่แบบนี้ อันนี้มีสีเขียวสองสีใช่ไหม แล้วอันนี้มีกุหลาบสีเขียวกับสีแดงนะคะ บิดออกมาอาจจะได้เป็นดอกไม้ดอกกุหลาบสีเขียวก็เป็นได้นะคะทุกคน อันนี้คือความสุ่มนะคะ ต่อมานะคะในข้อสี่นะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะบอกก็คือ ถ้าสมมุติเราสามารถบีดออกมานะคะ ในสีเดียวกันแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่าแม่สี หนูเรียกว่าแม่สีแล้วกันนะคะ ในพันหนึ่งเนี่ยเราจะได้มีแม่สีอย่างแรกก็คือสีเขียวสองยีนแบบนี้ใช่ไหมสมมติหนูยกตัวอย่างในซินเนียนะคะ แล้วเราสามารถที่จะบีดออกมาเป็นสีแบบว่าสีชมพูแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะ เป็นสองยีนนะคะหรือสีแดงสีส้มอะไรเงี้ย หนูแนะนำนะคะ ให้เอาดอกนะคะที่มียีนสองยีนนะคะ ออกมารวมกัน เอามาผสมกันนะคะ เพื่อที่จะได้ออกมาเป็นพันธุ์เดียวนะคะ ก็คือสมมติว่าหนูใช้แบบว่าดอกดอกทิวลิปนะคะ ที่มียีนเหลืองสองอันเนี่ย เอามาผสมกับซินเนียสีแดงอย่างเงี้ย มันอาจจะออกมาเป็นทิวลิปก็ได้นะคะ ก็แต่ว่าถ้าเราเอาซินเนียกับซินเนียมาผสมกันเนี่ย ที่จะออกมามันก็จะมีแค่พันธุ์ซินเนียเท่านั้นนะที่จะออกมาได้นะคะ ก็มันเป็นการประหยัดเวลานะคะ จะได้ไม่ต้องสุ่มพันธุ์ด้วยนะ สุ่มแค่สีที่จะออกมาของตัวซินเนียเท่านั้นนะคะ ก็แนะนำให้มาผสมกันนะคะ มันจะได้มันจะได้สีออกมาเร็วมากๆเลยนะคะ ซึ่งการออกสีแบบนี้ออกมามันก็เป็นการสุ่มอีกเหมือนกันนะคะทุกคน ต้องใช้ความอดทนนะคะ ในการที่จะได้สีใหม่ๆออกมานะคะ นี่ ออกมาสองอันเลยนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นสีส้มนะคะ ออกมาแบบนี้ถ้าผสมด้วยกัน ข้อต่อมานะคะ ถ้าเราอยากที่จะเพิ่มเพิ่มขยายสีที่เราได้ออกมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงนะคะ หนูจะแนะนำอย่างนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะ เอาสีที่เราอยากได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยสองอันมาต่อกันนะคะ อย่างเช่นตัว ไฮยาซิน อย่างเช่นนะคะ หนูอยากจะแบบว่าเพิ่มจำนวนนะคะ ดอกไฮยาซิน แต่ว่าตัวดอกไฮยาซินสีแดงเนี่ยหนูมีแค่อันเดียวเองนะคะ หนูจะทำยังไงให้มันออกมาได้สักมีสักสองอันนะคะ หนูก็เอาตัวที่มียีนสีแดงนะคะ มาเพิ่มอย่างเช่นตัวดอกสีส้ม หรือว่าจะเป็นดอกกุหลาบสีแดงก็ได้นะคะ เอามาวางไว้นะคะสองตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยออกมามันก็จะเป็นตัวดอกกุหลาบสีแดงนะคะ หรือมันก็เป็นไฮยาซินสีแดงนะคะ ลองไปดูกัน อันนี้คือวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ในแบบที่ว่ามีแค่ดอกไฮยาซินสีแดงอันเดียวนะ นี่นะคะ มันก็จะอาจจะออกมาเป็นดอกกุหลาบหรือว่าดอกไฮยาซินก็ได้นะ อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่นะคะ การสุ่มนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีสองดอกอยู่ก็อาจจะวางไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ เผื่อมันจะออกมาอีกเม็ดนึงรดน้ำไป ต่อมานะคะ ในแง่ที่ว่า สมมติว่าไอตัวไฮยาซินที่หนูบีดออกมาเนี่ย มันโตแล้วนะคะ มีสองดอกแบบนี้นะคะ หนูแนะนำให้วางนะคะ วางแบบนี้ใกล้ๆกัน หรือว่าจะวางแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ จะวางแบบนี้วางแบบนี้ก็ได้นะคะ สองดอกเนี่ยมันจะสามารถที่จะผสมกันนะคะ ออกมาเป็นสีไฮยาซินสีแดงนะคะ ได้แค่แบบเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีสีชมพูนะคะ แล้วเราอยากอยากจะขยายพันธุ์สีชมพูออกมาแบบนี้นะคะ ตัวสีชมพูเนี่ยมันจะมียีนสีแดงนะคะ แล้วก็ยีนสีขาว มันอาจจะออกมาเป็นสี มันอาจจะออกมาเป็นไฮยาซินสีแดงล้วนนะคะ หรือว่าอาจจะออกมาเป็นไฮยาซินสีขาวล้วน หรือว่าอาจจะออกมาเป็นไฮยาซินสีชมพูนะคะ ก็จะมีสามแบบนะคะที่จะออกมาได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นสีแดงนะคะ ถ้าเป็นยีนสองอันเนี่ยสีเดียวกันอ่ะ มันจะออกมาเป็นสีนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยอาจจะมาเป็นสีแดงสีขาวหรือว่าสีชมพูเหมือนกันก็ได้แบบนี้นะคะ หนูแนะนำว่ายิ่งถ้าเราวางตัว พันธุ์เดียวกันเนี่ยออกมาเท่าไหร่นะคะ เมล็ดมันจะยิ่งออกมามากขึ้น อย่างเช่น ถ้าหนูวางเป็นแถวเดียวนะคะ ห้าดอกนะคะ มันก็อาจจะขยายออกมาเป็นสามเมล็ดสี่เมล็ดได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความสุ่มของมันนะคะ ยิ่งวางเยอะนะคะ โอกาสที่จะออกเมล็ดใหม่ก็ยิ่งเยอะนะคะทุกคน ก็แนะนำว่าขยายถ้าอยากได้เยอะๆนะคะ ก็วางไว้สัก สี่ห้า ดอกนะ มันจะขยายออกมาเร็วมากเลยนะคะทุกคน ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ เป็นข้อที่หนูเสริมทริคเฉยๆนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเก็บดอกไม้หรือว่าเก็บผักไวๆนะคะ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะ ใช้ตัวคาถาของเรานะคะ แล้วก็ใช้ตัวคาถา Vortex นะคะ ที่เป็นพายุนะคะ แล้วก็กดไล่นะคะ มันจะเป็นการเก็บดอกไม้นะคะ แล้วก็พืชสวนพันธุ์ได้เร็วที่สุดเลยนะคะ ก็สะดวกมากเลยลองใช้แบบนี้ดูนะคะเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ แล้วก็นะคะเรื่องการรดน้ำนะคะ หนูก็แนะนำเป็น potion ที่เป็นอ่า Sadness Potion นะคะ ลองใช้ดูนะคะ จะเป็นการรดน้ำต้นไม้ที่เร็วแล้วก็ไวนะคะ พอใช้แล้วนะคะ มันจะมีก้อนเมฆอยู่บนหัวนะคะ พอเราเดินไปไหนเนี่ย มันก็จะตามเรามานะคะ ซึ่งทำให้รดน้ำต้นไม้เร็วมากเลยนะคะ สะดวกสบาย แต่ว่าก็อยู่ไม่นานนะ ก็ต้องรีบใช้นะคะ นี่อยู่แป๊บเดียวเองนะคะ แล้วแต่คนใหญ่คนเล็กนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนค่ะชอบไหมนะคะ กับการแนะนำการวิธีผสมดอกไม้นะคะ ก็เผื่อใครจะเอาไปทำผสมเองนะคะ ก็แนะนำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆ คลิปนี้เนี่ยใช้เวลาทำแบบนานมากเลยนะคะ หนูต้องแบบดูว่ามันทำงานยังไงนะคะ มันผสมได้ตรงไหนบ้างเนี่ยใช้เวลาเก็บข้อมูลนานนะคะ แล้วก็ใช้ความอดทนพอสมควรนะโอเค คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นคลิปที่บอกสูตรนะคะ การที่จะผสมดอกไม้ที่เอาไว้ทำสีปีกนะคะ เอาไว้เปลี่ยนสีปีกนะคะ ประมาณนี้จะบอกสูตรว่าจะทำยังไงถึงจะได้ดอกไม้สีนี้บ้างนะคะ ก็จะเป็นคลิปแยกๆไปนะคะ ก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ บอก สามสี่ รอบเลย ขอบคุณมากเลยนะที่รับชมจนถึงตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย